สวัสดีค่ะ เจอกับครูปุ๊กกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้มาพูดถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจะติดตามข่าวสารต่างๆ ก็สะดวกสบายขึ้น การติดต่อสื่อสารก็ง่ายขึ้น ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างสะดวกขึ้นเป็นอย่างมากนะคะ แม้กระทั่งการทำงานของเราก็สะดวกขึ้น เพราะปัจจุบันนี้ในการทำงานก็มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เห็นง่ายๆก็คือการนำคอมพิวเตอร์มาใช้กับหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานเอกชน เช่นโรงเรียนเราอนุบาลปราณบุรีนะคะ ในการทำงานและการเรียนการสอนทั้งนั้น รู้กันไหมว่าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันทุกวันนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีความสำคัญอย่างไร วันนี้เรามารู้จักคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่นะคะ
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ จอภาพ หรือมอนิเตอร์ เป็นอุปกรณ์การแสดงผลที่สำคัญที่สุด จะเป็นส่วนที่ติดต่อกับผู้ใช้โดยตรง เพราะเราสามารถมองเห็นข้อมูลที่แสดงผลได้ โดยผ่านจอภาพของเรา จอภาพของคอมพิวเตอร์มีอยู่ด้วยกันสองแบบ คือ จอแบบ CRT และจอแบบ LCD ซึ่งจอภาพสองแบบนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันในเรื่องของรูปแบบ นั่นก็คือ จอแบบ CRT ส่วนใหญ่เป็นจอภาพที่นิยมใช้สำหรับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ มีขนาดใหญ่คล้ายโทรทัศน์ เมื่อก่อนได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่เมื่อจอภาพแบบ LCD เข้ามาแทน จอภาพแบบ CRT ก็เริ่มมีน้อยลง จนในปัจจุบันนี้เราแทบไม่เห็นร้านขายคอมพิวเตอร์มีจอแบบนี้วางขายอีกแล้ว ส่วนจอภาพแบบ LCD นั้น มีทั้งแบบที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ และในแบบของโน้ตบุ๊ก เนื่องจากเป็นจอภาพที่มีขนาดและรูปร่างที่บาง ทำให้สะดวกสำหรับการพกพาไปไหนมาไหน แต่จอภาพแบบ LCD นี้ก็มีราคาที่แพงกว่าจอภาพแบบ CRT เคส คือกล่องหรือโครงสร้างสำหรับเก็บประกอบอุปกรณ์ต่างๆ ของคอมพิวเตอร์ไว้ภายใน ซึ่งขนาดของเคสก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วแต่การใช้งานหรือความเหมาะสมในการใช้งานของแต่ละคน รวมทั้งสถานที่เก็บอุปกรณ์เหล่านั้นด้วยว่ามีพื้นที่มากน้อยเพียงใด และในตัวเคสก็จะมีในส่วนของ power supply ติดมาด้วย Power Supply เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชิ้นส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ซึ่งถ้าคอมพิวเตอร์มีอุปกรณ์ต่อพ่วงเยอะๆ เช่น ฮาร์ดดิสก์ CD-ROM Drive DVD Drive ก็ควรเลือก Power Supply ที่มีจำนวนวัตต์สูง เพื่อให้สามารถจ่ายกระแสไฟได้เพียงพอต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ด หรือแป้นพิมพ์ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องต้องมี เนื่องจากตัวคีย์บอร์ดใช้สำหรับการพิมพ์หรือป้อนข้อมูลต่างๆ ลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ ในตัวคีย์บอร์ดจะมีทั้งที่เป็นตัวอักษรที่เป็นภาษาหลักของแต่ละประเทศ รวมทั้งภาษาหลักอย่างภาษาอังกฤษอยู่ด้วย และยังมีข้อมูลทั้งตัวเลขและฟังก์ชันต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการใช้งานและอื่นๆอีก เพื่อใช้สำหรับลงข้อมูลในตัวเครื่องของเรา โดยส่วนใหญ่แล้ว คีย์บอร์ดมีลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือมีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน แต่ในปัจจุบันก็อาจมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของคนออกแบบนั่นเอง ฮาร์ดดิสก์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกข้อมูล หรือเก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์ และเป็นอุปกรณ์ที่ติดมาพร้อมกันกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งตัวฮาร์ดดิสก์จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม และมีแผงวงจรสำหรับควบคุมการทำงานอยู่ด้านล่าง และช่องสำหรับเสียบสายไฟเลี้ยง และสายสัญญาณต่างๆ โดยที่ส่วนประกอบภายในจะปิดไว้อย่างมิดชิด เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น เมนบอร์ด เป็นแผ่นวงจรไฟฟ้าแผ่นใหญ่ที่รวมเอาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญๆไว้ด้วยกัน ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆภายใน PC ทั้งหมด CPU มีหน้าที่ในการประมวลผล หรือเรียกว่า Processor หรือชิป เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากมีหน้าที่ในการประมวลผลจากการป้อนข้อมูลลงไป การ์ดแสดงผล หลักการทำงานพื้นฐานของการ์ดแสดงผล จะเริ่มต้นขึ้น เมื่อโปรแกรมต่างๆ ส่งข้อมูลมาประมวลผลที่ CPU เมื่อ CPU ประมวลผลเสร็จแล้ว ก็จะส่งข้อมูลที่จะนำมาแสดงผลบนจอภาพมาที่การ์ดแสดงผล จากนั้นการ์ดแสดงผลก็จะส่งข้อมูลนี้มาที่จอภาพตามข้อมูลที่ได้รับมา การ์ดแสดงผลรุ่นใหม่ๆที่ออกมาส่วนใหญ่ก็จะมีวงจรในการเร่งความเร็วของการแสดงผลภาพ3มิติ และมีหน่วยความจำมาให้มากพอสมควร โดยที่การ์ดบางรุ่นสามารถประมวลผลได้ในตัวการ์ด ซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระการประมวลผลให้ CPU จึงทำให้การทำงานของคอมพิวเตอร์นั้นเร็วขึ้นด้วย ซึ่งตัวการ์ดแสดงผลนั้นจะมีหน่วยความจำในตัวของมันเอง ถ้าตัวการ์ดมีความจำมาก ก็จะได้รับข้อมูลจาก CPU ได้มากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้การแสดงผลบนจอภาพมีความเร็วสูงขึ้นด้วย